สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ คือช่วงนี้ใครที่ไถฟีด TikTok บ่อยๆ เนี่ยน่าจะเห็นคำว่า Loud Budgeting ผ่านตากันมาเยอะมากเลย ตอนแรกก็งงๆนะคะว่าเอ๊ะมันคืออะไร แต่พอได้ดูไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดีนะ
น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะตรงที่มันมาแบบสวนกระแสสุดๆ เลยใช่ไหมครับ คือก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะคุ้นเคยกับเทรนด์ Quiet Luxury ที่แบบใช้ของแพงแบบเงียบๆ หรูแบบไม่ต้องตะโกน แต่จู่ๆ ก็มีเทรนด์ใหม่โผล่มาเลย บอกให้เราตะโกนเรื่องการประหยัดของตัวเองออกมาดัง ๆ มันเป็นการพลิกความคิดแบบโหร้อยแปดสิบ องศาเลย
ใช่เลยค่ะ จากที่แบบอวดของแพงกันเนียนๆ กลายมาเป็นการอวดความประหยัดกันแบบเปิดเผย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันให้ถึงแก่นเลยค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มาจากหลายแหล่งที่น่าสนใจมากๆ มีทั้งบทความการเงินจากต่างประเทศอย่าง Investopedia Dollars and Sense แล้วก็มีบทความไลฟ์สไตล์ในไทยจาก Marketing Oops Techsauce ไทยรัฐ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีมุมมองเชิงจิตวิทยาที่ลึกซึ้งจาก Psychology Today ด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ไปด้วยกัน ว่า Loud Budgeting คืออะไรกันแน่ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นไวรัลขึ้นมา แล้วเราจะเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง โดยที่ไม่เสียเพื่อนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือเทรนด์นี้ มันกำลังสะท้อนอะไร เกี่ยวกับความคิด ความกังวล และก็เออสุขภาพจิตของผู้คนในยุคปัจจุบัน
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลย ไอ้เจ้า Loud Budgeting ที่เราพูดถึงกันเนี่ย ตกลงแล้วแก่นของมันคืออะไรกันแน่คะ ในโซเชียลเห็นคนพูดกันเยอะมาก แต่เหมือนแต่ละคนจะเข้าใจไม่เหมือนกันซะทีเดียว
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะหัวใจของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การไม่มีเงิน แต่อยู่ที่การเลือกที่จะไม่ใช้เงินครับ ถ้าจะให้นิยามแบบชัดๆเลยนะ Loud Budgeting ก็คือการที่เรากล้าสื่อสารเป้าหมาย แล้วก็ขอบเขตทางการเงินของตัวเองออกมาอย่างตรงไปตรงมา แบบไม่อายเลย มันคือการปฏิเสธคำชวนที่อาจจะกระทบกับแผนการเงินของเรา เช่น เพื่อนชวนไปกินมื้อหรู หรือไปเที่ยวแพงๆ แล้วเราสามารถพูดออกไปได้เลยว่า ช่วงนี้ขอผ่านก่อนนะกำลังเก็บเงินซื้อบ้านอยู่ หรือทริปนี้น่าสนใจมากเลย แต่เราตั้งใจจะเก็บเงินไปเรียนต่อ อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่การบ่นว่าเราไม่มีเงิน แต่เป็นการประกาศเป้าหมายของเราให้คนอื่นได้รับรู้ มันมีประโยคนึงที่เห็นบ่อยมากในคลิปต่างๆนะคะ ที่บอกว่า "It's not that I don't have enough, it's that I don't want to spend." ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีเงิน แต่ฉันแค่ไม่อยากจ่าย ประโยคนี้มันทรงพลังมากเลยนะ มันเปลี่ยนการปฏิเสธให้กลายเป็นการตัดสินใจที่น่าภูมิใจขึ้นมาทันทีเลย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือแก่นของมันเลย คนที่จุดประกายเทรนด์นี้ขึ้นมาคือ TikToker ที่ชื่อ Lucas Battle เขาเสนอแนวคิดนี้ขึ้นมาช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อท้าทายกระแส Quiet Luxury ที่เขารู้สึกว่ามันสร้างแรงกดดันให้คนต้องบริโภคตามๆกัน ซึ่งมันก็กลายเป็นไวรัลเร็วมาก มีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินคนหนึ่งชื่อ Scott Bishop เขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าการประกาศเป้าหมายทางการเงินให้คนอื่นรู้ ก็เหมือนกับการบอกทุกคนว่าเรากำลังลดน้ำหนักนั่นแหละ
โห เห็นภาพเลยค่ะ พอเราประกาศออกไปแล้ว มันเหมือนมีแรงกดดันเบาๆ จากคนรอบข้างให้เราต้องทำให้สำเร็จใช่ไหมคะ แบบเพื่อนๆ ก็จะคอยถามว่า เป็นไง ลดไปถึงไหนแล้ว เรื่องเงินก็น่าจะเหมือนกัน
ใช่ครับ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า accountability หรือความรับผิดชอบต่อเป้าหมายของตัวเองขึ้นมา แล้วในทางกลับกัน มันยังอาจจะทำให้คนรอบข้างเข้าใจแล้วก็สนับสนุนเราด้วยซ้ำ แทนที่จะชวนไปกินบุฟเฟ่ต์ก็อาจจะเปลี่ยนไปชวนวิ่งที่สวนสาธารณะแทน ซึ่งเป็นผลดีกับเราทั้งคู่เลย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วทำไมจู่ๆมาถึงมาฮิตระเบิดเอาช่วงนี้พอดีล่ะคะ มีปัจจัยอะไรมาหนุนเสริมหรือเปล่า
มีแน่นอนครับ แล้วก็เป็นปัจจัยที่ใหญ่มากด้วย นั่นก็คือสภาพเศรษฐกิจโลก เทรนด์นี้มันเกิดขึ้นท่ามกลางภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ปัญหาเงินเฟ้อที่กระทบคนทั่วโลกเลย ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกไปเองนะครับ จากผลสำรวจของ Ipsos เนี่ยพบว่าภาวะเงินเฟ้อเป็นความกังวลสูงสุดของคนทั่วโลกต่อเนื่องมาถึง ยี่สิบ เดือน และสำหรับคนไทยเอง นี่ก็เป็นหนึ่งใน สาม ความกังวลหลักเหมือนกัน มันสะท้อนว่าผู้คนรู้สึกถึงแรงกดดันทางการเงินอย่างแท้จริงในชีวิตประจำวันเลยครับ
จริงค่ะ แค่จะกินข้าวแกงนอกบ้านสักมื้อเดี๋ยวนี้ก็ต้องคิดแล้วคิดอีก แล้วเรื่องนี้มันน่าจะกระทบกับคนรุ่นใหม่โดยตรงเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะ Gen Z ที่เพิ่งเริ่มทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว
กระทบเต็มๆเลยครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก Bank of America Institute ในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาพบว่าคน Gen Z เนี่ยมีการใช้จ่ายเกือบ สอง เท่าของเงินเก็บ ซึ่งต่างจากคนรุ่นก่อนอย่าง Gen X แล้วก็ Baby Boomer อย่างชัดเจนเลย คือเขาใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางช้อปปิ้ง ร้านอาหาร ความบันเทิงมากกว่ากลุ่มอื่น
ฟังดูเหมือนเป็นกลุ่มที่ใช้เงินเก่ง แต่ในขณะเดียวกันก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เครียดเรื่องเงินมากที่สุดเหมือนกัน
ใช่เลยครับ ในผลสำรวจเดียวกันก็บอกว่า สอง ใน สาม ของคนกลุ่มนี้เริ่มปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แล้ว เพื่อรับมือกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เช่น ลดการกินข้าวนอกบ้าน หรือปฏิเสธคำชวนไปเที่ยวของเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ Loud Budgeting เข้ามามีบทบาทสำคัญ มันกลายเป็นเครื่องมือที่มาตอบโจทย์ความอึดอัดใจนี้ได้พอดี
นึกภาพออกเลยค่ะ คือคนรุ่นนี้โตมากับโซเชียลมีเดีย การเห็นเพื่อนโพสต์รูปไปเที่ยวต่างประเทศ เช็คอินร้านหรูๆ มันสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยนะ ให้เรารู้สึกว่าต้องทำตาม หรือที่เรียกว่า FOMO นะคะ Fear of Missing Out การจะปฏิเสธเพื่อนแต่ละทีมันเลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ถูกต้องครับ Loud Budgeting จึงเป็นการเคลื่อนไหวที่สวนกระแสแรงกดดันนั้น มันเปลี่ยนมุมมองของการปฏิเสธ จากที่เคยรู้สึกว่า ฉันไม่มีเงินไปกับเธอ ซึ่งมันสื่อถึงความขาดแคลน ให้กลายเป็นการประกาศว่า ฉันเลือกที่จะไม่ไป เพราะฉันมีเป้าหมายที่สำคัญกว่า ซึ่งมันคือการแสดงออกถึงการควบคุมชีวิตของตัวเอง มันทรงพลังกว่ากันเยอะมากครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ การจะเริ่มทำ Loud Budgeting เนี่ย มันมีเทคนิคอะไรบ้างไหมคะ คือถ้าเดินไปบอกเพื่อนดื้อๆว่า ไม่มีเงินหรือกำลังประหยัด มันไม่เสี่ยงทำให้บรรยากาศเสีย หรือทำให้เพื่อนมองว่าเรางกเหรอคะ
นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยครับ Loud Budgeting ไม่ใช่แค่การปฏิเสธ แต่คือศิลปะในการสื่อสาร หัวใจของมันคือการรักษาสมดุล ระหว่างการเคารพเป้าหมายของตัวเอง กับการรักษาสัมพันธ์กับคนรอบข้างครับ
แล้วเราจะสื่อสารยังไงให้มันดูนุ่มนวลขึ้นล่ะคะ
บทความต่างๆ แนะนำว่าให้ใช้ภาษาที่เบาลง แล้วอาจจะติดตลกนิดหน่อยครับ เช่น แทนที่จะพูดหน้าเครียดๆว่า ไม่มีเงินจ่าย ลองพูดแบบสบายๆว่า โอ้ยช่วงนี้กระเป๋าตังค์ขอพักร้อนก่อนนะ หรือมื้อนี้ไม่ไหวจริง ๆ งบประมาณเดือนนี้ร้องไห้แล้วอะไรแบบนี้ มันทำให้สถานการณ์ดูผ่อนคลายลงเยอะเลย
อ๋อ คือเปลี่ยนจากเรื่องซีเรียสให้เป็นเรื่องขำๆไป แต่ถ้าเป็นการปฏิเสธคำชวนไปเที่ยวล่ะคะ ควรจะพูดยังไงดี
อาจจะพูดถึงเป้าหมายของเราให้ชัดเจนขึ้นครับ เช่น แทนที่จะบอกแค่ว่าไปไม่ได้ ลองอธิบายเพิ่มว่า พอดีเดือนนี้เราตั้งใจทำตามงบที่วางไว้อย่างจริงจังเลยนะ อยากจะเก็บเงินดาวน์รถให้ได้เร็วๆ การบอกเหตุผลแบบนี้ทำให้เพื่อนเข้าใจเรามากขึ้น และกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดที่หลายแหล่งพูดถึงตรงกันเลยก็คือการเสนอทางเลือกอื่นที่ประหยัดกว่า
เสนอทางเลือกอื่นหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าเราแสดงให้เพื่อนเห็นว่าเราไม่ได้อยากตัดขาดจากเขา เรายังอยากใช้เวลากับเขาอยู่ แค่ขอเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมให้อยู่ในงบประมาณเรา เช่น เพื่อนชวนไปดินเนอร์หรูที่โรงแรม เราอาจจะตอบว่า ร้านนั้นน่าไปมากเลย แต่ช่วงนี้ขอบายก่อนนะ ไว้วันหลังเราไปหาคาเฟ่ดีๆ นั่งคุยกันแทนไหมล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับตัวอย่างที่อ่านเจอเลย สมมุติเพื่อนชวนไปดูเบสบอลที่สนาม ซึ่งตั๋วแพงมาก เราอาจจะตอบว่า อยากไปมากเลย แต่ตอนนี้กำลังเก็บเงินสำหรับทริปหน้าร้อนอยู่ ไปดูที่สนามคงไม่ไหวจริง ๆ แต่วันหลังมาเปิดปาร์ตี้ดูด้วยกันที่บ้านเราไหมล่ะ สั่งพิซซ่ามาด้วยกัน สนุกเหมือนกันนะ แบบนี้คือชัดเจนว่าเรายังให้ความสำคัญกับเพื่อนอยู่
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนจากไม่หรือ no ไปเป็นได้สิ แต่ขอเป็นแบบนี้แทน หรือ yes and มันเป็นการรักษาทั้งความสัมพันธ์และวินัยทางการเงินไปพร้อมๆกัน
นอกจากเรื่องการสื่อสารแล้วยังเห็นเคล็ดลับอื่น ๆ อีกนะคะที่น่าสนใจ อย่างเช่น กฎ สี่สิบแปด ชั่วโมง เขาบอกว่าก่อนจะซื้อของแพง ๆ ที่ไม่ได้จำเป็น ให้รอไปก่อน สอง วัน เพื่อทบทวนว่าเราอยากได้มันจริง ๆ หรือเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ
เป็นวิธีที่ดีมากครับ ช่วยลดการซื้อของด้วยอารมณ์หรือ impulse buying ได้เยอะเลย อีกข้อที่คล้ายๆกันคือ การปิดการแจ้งเตือนจากแอปช้อปปิ้งต่างๆ หรือถึงขั้นเลิกติดตามแบรนด์ที่เราชอบไปเลย เพื่อลดสิ่งเร้าที่มายั่วยุให้เราอยากใช้เงินตลอดเวลา
แล้วก็มีอีกอันที่ว่าสนุกดี คือการชวนเพื่อนมาแข่งกันเก็บเงินไปเลย ตั้งเป้าหมายเลยว่าใน สาม เดือน ใครจะเก็บเงินได้มากกว่ากัน แบบนี้มันเปลี่ยนเรื่องเครียดๆให้กลายเป็นเกมท้าทายไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนพลังจากแรงกดดันทางสังคม หรือ social pressure ให้กลายเป็นแรงสนับสนุนทางสังคมหรือ social support แทน
ที่เราคุยกันมาทั้งหมดมันเป็นเรื่องเทคนิคการเงินกับการสื่อสารล้วนๆเลยนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังเทรนด์นี้มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับสภาพจิตใจของเรา
ใช่ครับ นี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ บทความใน Psychology Today โดยนักบำบัดที่ชื่อ Joyce Marter เขาพูดถึงแนวคิดที่เรียกว่า ขอบเขตทางการเงิน หรือ Money Boundaries ไว้อย่างลึกซึ้งมากครับ
ขอบเขตทางการเงิน มันเหมือนกับขอบเขตในความสัมพันธ์ทั่วไปหรือเปล่าคะ
คล้ายกันมากครับ Money Boundaries คือขีดจำกัดที่เราตั้งไว้กับตัวเอง แล้วก็คนอื่น ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการหาเงิน การใช้จ่าย การให้ยืม การแบ่งปัน และการจัดการเงินโดยรวมครับ เขาชี้ให้เห็นว่าการที่เรามีขอบเขตทางการเงินที่อ่อนแอ หรือไม่มีเลยเนี่ย จะนำไปสู่ปัญหามากมาย ทั้งความขุ่นเคืองใจ ความรู้สึกผิด ความขัดแย้งในความสัมพันธ์ แล้วก็ความเครียดสะสม ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพจิตของเรา
โอ้พอพูดแบบนี้แล้วนึกภาพตามเลยค่ะ คนที่ปฏิเสธเพื่อนไม่เป็น เวลาเพื่อนมายืมเงินก็ให้ ทั้งๆที่ตัวเองก็ลำบาก แบบนี้น่าจะเรียกว่ามีขอบเขตที่อ่อนแอใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งในบทความนั้นมีกรอบความคิดที่สนุกและเห็นภาพมาก เขาแบ่งพฤติกรรมทางการเงินของผู้คนออกเป็น สาม แบบ คือ doormat diva or dignified หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ พรมเช็ดเท้า ตัวแม่ หรือผู้มีเกียรติครับ
โอ้โห ชื่อน่าสนใจมากเลยค่ะ อยากให้ช่วยขยายความหน่อยแบบแรกพรมเช็ดเท้านี่เป็นยังไงคะ
Doormat หรือพรมเช็ดเท้าก็คือคนแบบที่เราเพิ่งคุยกันไปเลยครับ คือคนที่ไม่กล้าเรียกร้องความต้องการของตัวเอง ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าตั้งขอบเขต มักจะให้คนอื่นมากกว่าที่ตัวเองได้รับ จนสุดท้ายตัวเองก็ต้องมาเจอปัญหาการเงินเรื้อรัง รู้สึกขุ่นเคืองใจ แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป
นึกภาพออกเลยค่ะ คงเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอที่จะปฏิเสธ หรือกลัวว่าถ้าปฏิเสธไปแล้ว คนอื่นจะไม่รับ แล้วแบบที่สองล่ะคะดีว่าหรือตัวแม่นี่ตรงข้ามกันเลยหรือเปล่า
ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงครับ ดีว่าคือคนที่มีขอบเขตที่แข็งกระด้างเกินไป หรือไม่มีขอบเขตเลยในแง่ของการใช้จ่ายเพื่อตัวเอง มักจะใช้จ่ายเกินตัว หลงตัวเอง แล้วก็ไม่เคารพขีดจำกัดทางการเงินของคนอื่น ภายนอกอาจจะดูหรูหราน่าอิจฉา แต่เบื้องลึกข้างในเต็มไปด้วยหนี้สินและความเครียดเรื่องเงิน
แบบนี้ก็น่ากลัวไปอีกแบบนะคะ แล้วแบบสุดท้ายล่ะคะ ผู้มีเกียรติที่ว่าเป็นเป้าหมายของเรา มันคืออะไร
Dignified หรือผู้มีเกียรติ คือคนที่มีความสมดุลครับ เขามีความมั่นใจในตัวเองอย่างสงบ เคารพทั้งความต้องการของตัวเอง แล้วก็ของผู้อื่น สามารถสื่อสารความต้องการและขอบเขตทางการเงินของตัวเองได้อย่างชัดเจน แต่ก็นุ่มนวล และใช้ชีวิตตามฐานะที่ตัวเองมีอย่างมีความสุข ซึ่ง Loud Budgeting ก็คือเครื่องมือชั้นดีเลยครับ ที่ช่วยให้คน โดยเฉพาะคนที่เป็นพรมเช็ดเท้า สามารถขยับตัวเองไปสู่การเป็นคนผู้มีเกียรติทางการเงินได้นั่นเอง
พอมาคิดดูแล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ จากที่เคยรู้สึกแย่กับการปฏิเสธ กลายเป็นรู้สึกดีกับตัวเองแทน เพราะการปฏิเสธครั้งนี้มันคือการเคารพตัวเอง
ถูกต้องที่สุดครับ และมันเชื่อมโยงโดยตรงกับเรื่องคุณค่าในตัวเองหรือ self worth ด้วย มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งในปี สองพันสิบหก ใน Journal of Economic Psychology ที่พบว่าระดับความนับถือตัวเองหรือ self esteem เนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับพฤติกรรมทางการเงินที่ดี ดังนั้น Loud Budgeting จึงไม่ใช่แค่การประหยัดเงิน แต่มันคือการฝึกฝนการนับถือตัวเอง มันคือการแสดงออกว่า เป้าหมายในอนาคตของฉันมีค่ามากกว่าแรงกดดันทางสังคมในปัจจุบัน มันคือการเปลี่ยนการปฏิเสธจากสัญลักษณ์ของความขาดแคลน ให้กลายเป็นการยืนยันในสิ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างแท้จริง
ฟังดูทรงพลังมากเลยค่ะ แต่คำถามที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ ล่ะ มันช่วยให้เราประหยัดเงินได้เป็นกอบเป็นกำอย่างที่คิดหรือเปล่า
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าทำแล้วไม่เห็นผลก็คงไม่มีใครอยากทำต่อ
ไปเจอข้อมูลจากผลสำรวจในปี สองพันสิบเก้า ที่อเมริกามาค่ะ ซึ่งน่าตกใจเหมือนกัน เขาพบว่าโดยเฉลี่ยแล้ว ชาวอเมริกันใช้จ่ายกับสิ่งของที่ไม่จำเป็น หรือค่าใช้จ่ายตามใจตัวเอง อยู่ที่เดือนละ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเลยนะคะ
โห ตัวเลขสูงมากนะครับ
สูงมากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งนี่คือค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ หรือค่าอาหารที่จำเป็นนะคะ แต่เป็นค่าช้อปปิ้ง ค่าสังสรรค์ ค่ากาแฟแพง ๆ ถ้าเราสามารถใช้ Loud Budgeting มาช่วยลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ลงได้แค่ครึ่งหนึ่ง ก็สร้างความแตกต่างทางการเงินได้อย่างมหาศาลแล้ว
และประโยชน์ของมันไม่ใช่แค่ตัวเงินเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงกลับไปที่เรื่องสุขภาพจิตอีกครั้ง มีผลสำรวจของ Discover ที่คาดการณ์สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า พบว่า คนที่สามารถทำงบประมาณและทำตามแผนได้สำเร็จ ซึ่งน่าเศร้าที่มีแค่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น รายงานว่าพวกเขารู้สึกประสบความสำเร็จ มั่นคง มั่นใจและพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดฝัน
งบในกระดาษน่ะ ใครๆก็ทำได้ แต่การทำตามงบให้ได้ในชีวิตจริงอ่ะมันยากกว่าเยอะ เพราะมันมีแรงกดดันจากคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวด้วย
ถูกต้องครับ Loud Budgeting ไม่ได้มาสอนให้เราทำงบ แต่มาเป็นเครื่องมือช่วยให้เราทำตามงบได้สำเร็จจริง ๆ เพราะมันช่วยจัดการกับแรงกดดันทางสังคม ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุด และความรู้สึกมั่นคงทางใจที่ได้กลับมานี่แหละครับ คือผลตอบแทนที่อาจจะประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้เลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาสรุปสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้กันสักหน่อยดีกว่า Loud Budgeting คือเทรนด์การเงินที่เกิดจาก TikTok ที่สนับสนุนให้เรากล้าพูดเรื่องเป้าหมายทางการเงินของตัวเองอย่างเปิดเผยและไม่อาย มันเปลี่ยนการประหยัดให้กลายเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ทรงพลังและน่าภูมิใจ ไม่ใช่เรื่องของความขัดสนอีกต่อไป
ครับ และมันก็เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อทั้งแรงกดดันทางเศรษฐกิจจากภาวะเงินเฟ้อ และแรงกดดันทางสังคมจากวัฒนธรรมแบบ Quiet Luxury ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้
และถ้าจะมองให้ลึกลงไปอีก มันไม่ใช่แค่เรื่องการประหยัดเงินธรรมดาธรรมดาเลย
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือเครื่องมือในการฝึกสร้างขอบเขตทางการเงินที่แข็งแรง ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง และสุขภาพจิตที่ดี มันคือการเปลี่ยนสถานะจากพรมเช็ดเท้าทางการเงินที่ไม่กล้าปฏิเสธใคร ไปสู่การจัดการเงินอย่างผู้มีเกียรติ ที่เคารพทั้งเป้าหมายของตัวเอง และความสัมพันธ์กับผู้อื่นไปพร้อมๆกัน
สุดท้ายนี้เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดค่ะ แหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เราดูกันมา พูดถึง Loud Budgeting ในฐานะกลยุทธ์ส่วนบุคคล และเทรนด์ทางสังคม คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า
ในขณะที่เทรนด์นี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ และผู้คนเริ่มพูดถึงข้อจำกัดทางการเงินของตัวเองอย่างเปิดเผยและเป็นเรื่องปกติมากขึ้น มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงความคาดหวังทางสังคมเกี่ยวกับการใช้จ่ายไปด้วยสิ้นเชิงได้หรือไม่ ในอนาคต การนัดเพื่อนมาทำอาหารกินกันที่บ้านแบบ potluck อาจจะกลายเป็นกิจกรรมที่เท่และมีคุณค่าทางสังคมมากกว่าการไปดินเนอร์หรูๆ ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันประหยัดกว่า แต่เพราะมันอาจจะเป็นวิธีการเชื่อมต่อกันที่จริงใจและมีความหมายมากกว่าในยุคที่ทุกอย่างดูฉาบฉวยไปหมด ก็เป็นได้นะครับ